สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ให้ไปตามแนวทางตำลาวของแม่น้อยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะโทรไปหานะครับเด้อเพราะว่าช่วงนี้แอดมินยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวมา ดูแนวทางกับแม่น้อยน้ำกันด้วยครับเด้อ ไปดูด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางคุณแม่น้อยนะ
ตำลาวของแม่น้อยนะคะท่านผู้ชม
จ้า
โอ้อยู่กับไผเนาะ
โอ้ยเจ๊ตังไปใส่มือนี่ไปอุบลมาตั้งมาอะไรกู
อยู่ไอ้ บุรีรัมย์แม่
จ้า
สุรินทร์บุรีรัมย์อุบล
มืออื่นกลับนะครับ
เออเพิ่นฮอดใจเห็น
ว่าท่านได้หอดแล้วยังพันได้เมื่ออยู่ จ้ะบ่หอดง่ายดอกแม่
ใส่
อยู่บุรีรัมย์จ้ะ
แม่ เอฟซีเพิ่น
บ่ทันมาบ่
ยังค่ะ
ครับ
ยังบ่ทันได้เมื่ออยู่
ฮอดใจเลย ฮอดใจแล้ว
ยังบ่ทันได้เมื่อจ้า บ่ทันได้เมื่อง่าย
พระเจ้าถามหาเจ้าดิ
จ้าเดี๋ยวมื้อหน้าก่อนสิได้เมื่ออยู่ดอกอีกมื้อนึงนี่ล่ะ สิไปหาแม่อยู่
เพิ่นว่าคือเห็นเกียรติสั่งมาว่าแต่
ค่ะ ก็เลยว่าสิโทรเอานี่ล่ะเพราะว่า หนูอยู่บุรีรัมย์แม่ พอดีมาถ่ายเรือโบราณอยู่ถ้าเบิ่งเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิ
จ้า บ่
เอ่ออัญเชิญขึ้นมาเพิ่นสิให้ตัวเด็ดตัวดีตัวดังตัวใด
ก็เจ้าถามหาว่าคือบ่เห็นเจตังลง
<laughs>
โอ้ยเพิ่นไปอัน อุบลเพิ่นบ่ทันมาว่าจะบอก
ค่ะ ค่ะ
เมื่อนั้นเพิ่นว่าเจ้ามาเอาคำเพิ่นว่าเห็นคำคำเขาเจ้าจังเห็นได้ชื่อว่าท่าน
ค่ะ แม่นอยู่ บัดนี้ก็สิพยายามลงให้ไวล่ะนี่นะสิฟ้าวลงนี่ล่ะอ่ะแม่
อันนี้จักโมงแล้วหั่น
ตอนนี้นั่นหอยมันสามสี่สี่โมงแล้วแม่ บอกตัวเลขเอฟ
เออ
ซี แน่
เออ
ตำลาว
ผู้ละคนเดียวเบิ่งแต่ท่านอยู่หรอกว่าเนาะ
วันนี้วันที่สิบ
สิบสอง
สอง
บอกเรียกวิ่งมาก่อน
เลขวิ่งตัวใดแม่
คันเฮ็ดไว้แล้วเอา
ครับ
จ้า
ก็เก้านาเอาหมดละเนาะ
ค่ะแม่
เอาอันที่สอง
สี่สอง
จับคู่วะครับเนี่ย
เก้าห้า
เขียนซะก่อนสี่สอง
แม่ แม่ซาซาด้วยแม่มันจะบ่ทัน
สาม
แม่แม่จะฟ้าวว่าไว้เขียนบ่แล้ว
สี่สอง
สี่สอง
สี่สองเก้าห้า
เก้าห้า
จ้าเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
สองศูนย์
สองศูนย์
ห้าหก
ห้าหกบ่
หนึ่งสอง
ทวนแม่ก่อนมันหาหกบ่
ห้าหกบ่แม่
จ้า
ห้าหก
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สองสาม
สองสาม
เลขเด่นเอาบ่
เอา
สี่กับสองเด่นสี่กับสอง
ค่ะ เด่นสี่กับสองเลขวิ่งสี่กับสอง
จ้า สามตัวสี่สามสอง
สามตัวสี่สามสอง
สามตัว สี่สามสองค่ะแม่
มีจักชุดแม่สามตัว
จ้า เออ ให้ตัวนี้ละวงวงกลมไว้นั่นสี่สอง
ชุดเดียว วงกลมไว้สี่สอง
เก้าห้า
เก้าห้าสี่สองกับเก้าห้า
สองศูนย์
สี่สองเก้าห้าสองศูนย์นี่จะเป็นตัวเด่นเลยใช่ไหมคะ
จ้าสองสามกับวงไว้
สองสามมีสี่หางเนาะแม่
จ้า
อ่ะ อันนี้จะเป็นตำราวนะคะ ของแม่น้อยนะคะท่านผู้ชม
จ้า จ้า
อ่ะมาแบบด่วนๆนะแม่เนาะ เอฟซี
จ้า
เพิ่นถามหาแม่หลายหลาย
เพิ่นว่า เพิ่นว่ารอเลขสิออกอันชื่อก็บ่ทันเห็นนั่น
ครับ
อยู่ว่าซั่นก็อันหนึ่งสามนั่นสามหนึ่งน่ะ
อืม อ๋อ จ้ะ
ผู้ลางคนเอาน้ำตะเวนก็ถือกับแม่อยู่
ค่ะ
เออ
กะ ถ้าเพิ่นอัน ถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่นให้มันเด้ง เด้งเอง บางคนอาจจะบ่เด้ง แต่ว่าคล้ายๆกับว่าคันเพิ่นกดเข้าไปเบิ่งในคลิปเลยก็ซื้อทันอยู่แม่
จ้า
แต่เพิ่นอาจจะบ่ไวมันก็อาจจะซื้อบ่ทันเนาะ
จ้า
เพิ่นก็อาจจะว่าเฮาช้าไปนิดนึงเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็ไปถ่ายคลิปหมดมื้อแม่เพิ่งได้โอกาสนี่ล่ะ
จ้า ผู้ลาง ผู้ลางคนก็ว่ามาแตาหน้าคำมาเบิ่งก็บ่เห็นว่าซั่น
อ๋อ
วันเลขออกแล้ว
จังเห็น
มาหาเห็นเพิ่นว่าเพิ่นว่าโอ้ยเสียมันเสียดายอยู่ดอก
จ้ะ ค่ะ เอาจังใดก็เป็นแนวทางเป็นตำลาวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มาสิอ่านให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง
เป็นเป็นยังไงตั้งคุณอยู่มั่งมอง
บ่หนูบ่ถืกแม่ เอาแต่ F ช่วงนี้มันวุ่นวายอยู่ไอ้แล่นหาแล่นนี่อยู่หนูบ่ได้เสี่ยงเอาให้แต่ เอฟ ซี จ้ะ
อืม
แม่เดี๋ยวอ่านตัวเลขทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
สำหรับตัวเลขนะคะ แนวทางตำลาวเด่นสี่รองสองสี่สองเก้าห้าเจ็ดสามสองศูนย์ห้าหกหนึ่งสองสองสามสี่สามแล้วก็สามสองเมื่อนี้ตำเล่าวันที่
สองสาม
สี่สามสอง
อ๋อสี่สามสองสามตัวชุดเดียว
สามตัว
จ้าสามตัว
ชุดเดียวหางเดียวเม็ดเดียว
จ้า
วันที่สิบสองสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าลอง จ้า
แม่ให้ เอฟซี
จ้า
โชคดีนะเด้อสิฝ่าวลงคลิปให้ เอฟซีอยู่
จ้าให้ เอฟ ซีโชคดีเรื่อยๆเด้อ
จ้า
ให้ปังๆ
อ่ะขอบคุณหลายๆคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ แม่ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
อ่ะเป็นแนวทางของคุณแม่น้อยวันนี้นะครับ
จ้า
วันที่ สิบสอง
จ้า
สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แม่น้อยให้เด่นสี่รองสองนะครับ จับคู่ สี่ สอง เก้า ห้า เจ็ด สาม สอง ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง สอง สอง สาม สามตัวให้หางเดียวชุดเดียวนะครับ สี่ สาม สอง นะครับ สำหรับตัวเน้นของคุณแม่น้อยที่วงกลมไว้นะครับ จะมี สี่สอง เก้าห้า สองศูนย์ และ สองสาม นะครับ หากผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อตำลาววันนี้กับแม่น้อยนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสวัสดีครับ